ที่ปู่ไปถามกันนะ ไม่ไม่เดี๋ยวผมบอก
อะไรอ่ะ ว่าไง
ท่านมองเรื่องของความร่วมมือของประชาชนเรื่องเกี่ยวกับการ มาตรการในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิดเก้าไป
ก็ต้องขอขอบคุณประชาชนทั่วไปนะที่ ช่วยกันในการดูแลเรื่องเรื่องโควิดเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ระบาดต่อไปนะ ก็ขอบคุณทุกคนช่วยให้ความร่วมมือกับทางราชการในการที่จะต้องดูแลตัวเอง
แต่ว่าการแพร่ระบาดดูเหมือนว่ามันก็ยังมีขยาย
ก็ธรรมดานะก็ ก็เราไป ไปไหนต่อไหนนะไปไหนต่อไหนก็พยายามอย่าออกจากบ้านนะตอนนี้นะครับก็เพื่อที่จะดูแลเรื่องโควิดที่ไม่ให้ระบาดต่อไปนะครับ
ตอนนี้หลังจากที่กลับมาจากปีใหม่เนี่ยมีมีคนติดจำนวนเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะ
ก็ก็ก็พูดไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร
ตามแนวชายแดนได้รับรายงานเพิ่มขึ้น
ก็ไม่ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ใช้กำลังทหารเพิ่มมากขึ้นนะ ก็ ก็ ความจริงเราก็ทำมานานแล้วนะเรื่องนี้ เรื่องระบาดเนี่ยแต่ว่า ก็ ก็เป็นที่จังหวัดสมุทรสาครจังหวัดเดียว แล้วก็เรื่องที่จังหวัดระยอง ที่เราจะต้องดูแลให้มากขึ้นประชาชนต้องให้ความร่วมมือกับทางรัฐให้มากขึ้นอย่างนะครับ
เป็นห่วงเรื่องโรงพยโรงพยาบาลสนามเหมือนกันเพราะว่า
ไม่เป็นห่วงนะก็ก็โอเคแล้วนะ ก็โอเคแล้ว
บ่อนในกรุงเทพนี่คือ ตรวจซ้ำไปกี่รอบแล้วคะท่านคะ
อะไรนะ
บ่อนในกรุงเทพอะค่ะ
ทำไมนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลทางที่หมอออกมาเผยว่า
ก็พยายามก็คนกรุงเทพก็ดูแลกันอยู่แล้วด้วย
มีคนมาเล่นแล้วก็ติดเชื้อจากบ่อนในบ่อนที่สองล่าสุด
ทำไมนะ
นายแพทย์โอภาส
ไปเล่น
นายแพทย์โอภาสโพสต์เฟซนะครับว่า สืบประวัติคนติดเชื้อโควิดว่ามาเล่นบ่อนในกรุงเทพ
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบต้องต้องไปถามนายแพทย์โอภาสดูนะแล้วก็รู้รู้ก็ต้องมาบอกสินะ
แต่ว่าบ่อนบ่อนนี่ก็คือกำชับ
ก็เราไม่ไม่มีมีแล้วเราไม่ความจริงแล้วเราก็มันผิดกฎหมายนะเป็นเรื่องของตำรวจท้องที่นะที่จะต้องดูแล
จะมีเหรอพวกแบบลักยังลักลอบเปิดอยู่แบบรู้กันเป็นวงภายใน
ก็ต้องเป็นเรื่องของตำรวจนะผมจะทำยังไงฮะ นะครับต้องต้องเรื่องตำรวจท้องที่จะต้องดูแลไม่ให้มี นะ โอเค จ้านะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ